ครับทำเมนูแกงยอด ใบขี้เหล็กนะครับยอดอ่อนใบขี้เหล็กนะครับใส่หนังนะหนังวัวนะครับ หนังวัวนะครับ เห็ดนะครับ ใบยะนางนะครับคั้นเอาแต่น้ำนะครับ หอมแดงกระเทียมนะครับพริกสดมะเขือเทศข่าตะไคร้นะครับ เดี๋ยวเราติดยอดอ่อนๆแบบนี้นะครับ ยอดขี้เหล็กนะครับต้มก่อนนะครับ ต้มสักสองสามน้ำนะครับให้หายขมนะครับ ใบยะนางนะครับคั้นเอาแต่น้ำอย่างนี้นะครับ กระเทียมหอมแดงพริกสดนะครับ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โขลกครับโขลกให้ละเอียดนะครับ จากที่เราต้มยอดใบขี้เหล็กไปประมาณหนึ่งชั่วโมงสามน้ำนะครับ คั้นน้ำเย็นอีกทีนึง ขยี้แบบนี้นะครับ น้ำมันนะครับ หนังวัวนะครับ ข่าซอยนะครับ ตะไคร้นะครับ น้ำล้างครกนะครับ หนึ่งถ้วยนะครับ ยอดขี้เหล็กนะครับ ปิดฝา ยี่สิบ นาทีนะครับ น้ำใบยะนางนะครับ รสดีนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้านะครับ สองช้อนโต๊ะ มะเขือเทศนะครับ พร้อมครับ ทานข้าวครับ แกงฟักขี้เหล็กใส่หนังนะครับ ใส่เห็ดด้วยครับ ขมกลมกล่อมครับ อร่อย
ยามันเหม็น
อร่อย
โอเคไม่เป็นไร เห็นละ
เยี่ยมเลยครับ อร่อยครับ สวัสดีครับ